สวัสดี FC ครับหมอลำทำแอมมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ใกล้สงกรานต์นะครับ ใกล้สงกรานต์ก็ทุกคนก็ ต้องรีบนะครับ รีบเตรียมนะครับ เตรียมเครื่องเสียงไว้ใช้งานนะครับ ในงานสังสรรค์สงกรานต์ปีใหม่อะไรพวกนี้นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็งานก็ค่อนข้างแน่นหน่อยนะครับ ถ้าใครจะสั่งก็ต้องรีบหน่อยนะครับ วันนี้นะครับอยากจะเอา ชุดโมดูลนะครับ ชุดโมดูลแล้วก็แผ่น supply มานำเสนอนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่อยากได้ของแรงๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ดูแผ่น supply ก่อนนะครับ นี่คือแผ่น supply นะครับ แผ่น supply ใช้งานง่ายครับ ใช้งานง่าย นะครับ ฝั่งนี้นะครับ เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับ 12 โวลต์นะครับ 12 0 12 นะครับ ฝั่งนี้เป็นไฟเลี้ยงพัดลมนะครับ เป็นไฟเลี้ยงพัดลมนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกสองฝั่งนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็เป็น ที่จัมไฟ main นะครับจัมไฟ main จากหม้อแปลงนะครับ ก็ ground สองตัวนี้ถึงกันนะครับ ถึงกันนะครับ อันนี้ก็ AC AC นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ก็ 12 0 นะครับ 12 0 มาเลี้ยงวงจร protect นะครับ เลี้ยงวงจร protect นะครับ ตรงนี้ก็ ที่จ้ำไฟออกไปหาโมดูลนะครับ ที่จ้ำไฟออกไปหาภาคขยายนะครับ ซ้ายขวานะครับ ใช้งานง่ายครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ที่จ้ำไฟไปหา balance input นะครับ ที่จ้ำไฟไปหา balance input นะครับ แล้ว ก็มีนะครับ จุดเชื่อมต่อนะครับขั้วลำโพงนะครับ จุดใช้งานนะครับ amp in speaker in นะครับ amp in speaker R ก็ ใช้งานง่ายนะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ต่อนะครับ ต่อไป หน้าแท่นนะครับ เห็นไหมครับ 92 แล้วก็ Protect Protect นะครับ แล้วก็ VU LR นะครับ ต่อจากจุดนี้ไปหาหน้าเครื่องนะครับ ก็โดยรวมนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ capa 8 ลูกนะครับ ยี่ห้อนะครับ ดูนะครับ ยี่ห้อนะครับ หมื่นหมื่นไมโคร100โวลต์นะครับ ยี่ห้อก็ตามนี้นะครับ สีก็ตามนี้นะครับ นี่เป็นของที่นิยมที่สุดนะครับ ก็ถือว่าใช้งานดีนะครับสียี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้ออื่นผมไม่การันตีนะครับ เพราะว่า ใช้แล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ถ้าใครอยากจะไปซื้อ capa นะครับ แนะนำยี่ห้อนี้นะครับ ทีนี้มาดูโมดูลนะครับ เป็นโมดูล bridge นะครับ sink ยาว 14 นิ้วนะครับ sink ยาว 14 นิ้วก็ใส่ได้ 14 คู่นะครับใส่ได้ 14 คู่แล้วก็ เป็นบอร์ด bridge นะครับเป็นบอร์ด bridge นะครับ bridge ฝั่งละ 7 คู่ฝั่งนี้ 7 ฝั่งนี้ 7 นะครับ bridge นะครับ เหมาะสำหรับขับ 18 ข้างละ 2 นะครับอิ่มๆนะครับ 18 ข้างละ 2 อิ่มๆนะครับก็อยู่ที่หม้อแปลงนะครับ ว่า เราจะ ใช้หม้อแปลงกี่แอมป์ดีนะครับ ถ้าใช้หม้อแปลงก็คงต้องใช้ลูกใหญ่ๆนะครับ ใหญ่แค่ไหนก็ยิ่งดีนะครับใหญ่เท่าที่พื้นที่เรามีนะครับ ใหญ่เท่าที่พื้นที่เรามีแล้วก็ ใหญ่ใหญ่ได้เท่าที่เงินเรามี บอกอย่างนั้นเลยดีกว่านะครับอย่างต่ำต้อง30แอมป์นะครับ power ที่เป็นแอมป์บิตนะครับอย่างต่ำต้อง30แอมป์นะครับ ไม่ควรใช้ต่ำกว่านี้นะครับเพราะว่าถ้าอยากได้พลังงานสูงๆนะครับก็ต้อง เอาหม้อแปลงที่ แอมป์เยอะๆหน่อยนะครับแล้วก็โวลต์นะครับส่วนโวลต์หม้อแปลงก็60 0 60 ก็ได้นะครับ60 0 60 ก็ได้กำลังดีนะครับมันก็จะ ได้80 DC หรือ85 DC นะครับก็ กำลังดีนะครับวัตต์กำลังพุ่งเลยนะครับ ถ้าอยากแรงต้องบิดนะครับถ้าอยากแรงต้องบิดอย่างเดียว อย่าไปใส่บอร์ดธรรมดานะครับถ้า MEB นะครับอยากแรงต้องบิดนี่ อันนี้เป็น sink ความสูง4นิ้วนะครับสูง4นิ้ว แล้วใส่แท่นไหนได้นะครับสเปคนี้นะครับ ใส่แท่นขนาดไหนนะครับ ใส่แท่นขนาดไหนได้นะครับ ก็ ใส่แท่นขนาดนะครับ4นิ้วลึก20นะครับความสูง 4.2 นิ้วลึก20ใส่ได้นะครับรุ่นนี้นะครับสเปคนี้เป็นรุ่น เป็นสเปค 3,600 นะครับตัวนี้เป็นสเปค 3,600 บิตนะครับสเปค 3,600 บิต ก็ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเพื่อพิจารณานะครับ เซตนี้นะครับเซตนี้ไม่แยกขายนะครับบอกก่อนนะครับเซตนี้ไม่แยกขายนะครับ ไม่แยกขายแล้วผมขายเท่าไหร่นะครับ 7,500 บาทรวมส่งนะครับ 7,500 บาทรวมส่งนะครับเซตนี้ 7,500 บาทรวมส่งนะครับ ถ้าใครอยาก มีถ้าใครอยากไปเลือกซื้อแท่นเองนะครับ เลือกซื้อแท่นเองเลือกซื้อหม้อแปลงเองนะครับแต่ว่าขาดนะครับขาดชุด supply แล้วก็โมดูลนะครับแนะนำชุดนี้นะครับแรงๆนะครับ แน่นๆนะครับ โอเคนะครับก็ รายละเอียดนะครับก็ผมจะติดตั้งให้เลยนะครับบอร์ดผมจะติดตั้งให้เลยนะครับแล้วก็ให้ที่ถ้าลูกค้าซื้อไปนะครับลูกค้าซื้อไปก็ ใส่แค่ไฟเข้าไปนะครับก็ input เข้าไปนะครับ input ที่ตรงกลางบอร์ดนี่ครับ input นะครับบวกลบนี่นะครับ input นะครับไฟ นะครับ นี่ผมจะตัดสายไว้ให้นะครับนี่เป็นสัญลักษณ์ว่านะครับ ถ้าสายสีแดงเป็นไฟบวกนะครับสายสีเขียวเป็นไฟลบนะครับ แล้วก็ ground นะครับก็เข้าตรงนี้นะครับนี่ตรงกลางๆบอร์ดนะครับ เป็นบอร์ด bridge นะครับ แล้วก็ เอาไปใช้งานสิ่งที่เราจะต้องเอาไปใช้งานนะครับ output นะครับก็คือนี่นะครับขั้วลบของลำโพงนะครับนี่คือขั้วลบของลำโพงเนี่ย SP ลบนะครับ ฝั่งนี้ ก็ SP บวกนะครับ นี่คือจุดที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ โอเคนะครับฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับเพราะว่า เผื่อใครมองหาอยู่นะครับกำลังมองหาอยู่นะครับเซตนี้ 7,500 บาทนะครับรวมค่าส่งนะครับ 7,500 รวมส่งแล้วนะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับไม่แพง ลองไปซื้อนะครับถ้าใครคิดว่าแพงนะครับลองไปซื้อแล้วก็ลองมาทำเองดูนะครับ จะรู้ว่า ผมคิด 7,500 บาทนี่ผมจะเหลือประมาณ300หรือ400 บาทนี่แหละนะครับ มันเป็นค่าทำนะครับมันเป็นค่าบัตรกีนะครับเพราะว่าทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะครับ โอเคนะครับฝากไว้อีกหนึ่งทางเลือกนะครับไม่มีเฉพาะเซตนี้นะครับ ก็จะมีเซตที่ไม่บิดนะครับก็จะถูกลงมานิดนึงนะครับเพราะว่ามันก็จะต่างกันแค่ราคาบอร์ดนะครับ ถ้าไม่บิดก็ต่างกันประมาณ 1,000นะครับต่างกันประมาณ 1,000นะครับก็ฝากไว้ให้ FC นะครับ สำหรับคนที่อยากทำ power นะครับที่อยากได้ความแรงๆนะครับต้องบิดนะครับ ต้องบิดอย่างเดียวนะครับ อะไหล่เกรด A ทุกอย่างนะครับอะไหล่เกรด A ทุกอย่าง โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
เบิ่งแล้วม่วนแล้ว อย่าลืมกดติดตาม หากสนใจสินค้าตัวใด ให้โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยเด้อครับพี่น้อง